สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ก็ วันนี้อัดคลิปไปเมื่อเช้า แล้วคลิปหาย <laughs> โดยการลบไป โดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็เลย ลงช้ามากเลยค่ะวันนี้ก็อุปสรรคเยอะมากแต่ว่าก็มาอัดใหม่นะคะ เพราะว่า มีความตั้งใจแล้วว่าจะทำวันนี้ก็เลย อยากจะทำไม่อยากเลื่อนนะคะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่เข้ามา ไม่ใช่ทุกท่านสิทุกท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆนะคะ แล้วก็ บางท่านอาจจะเคยสวดมาแล้ว แล้วก็พอดีได้มาฟังดิฉันพูดด้วยก็เลยเห็นเข้ามาคอมเมนต์มาติดตามใหม่เนาะหรือว่าลูกหลาน หลวงปู่ดู่ทุกท่านบางท่านที่ยังไม่เคยสวดเลยก็เข้ามาสวด ก็มีค่ะก็เห็นเข้ามาสอบถามว่า สวดยังไง แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านใหม่ๆเนาะก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ เมื่อเช้าฟังหลวงตามาพูด วันที่9มีนานะคะเมื่อวานหรือเปล่าคะ ที่ท่านบอกว่าเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะคะท่านบอกว่า เมื่อเราคิดถึงบุญกระแสบุญก็จะ ไหลเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเมื่อไรที่เราคิดถึงเรื่องทางโลกทุกโศก โรคภัยต่างๆที่เราสิ่งที่เราคิดนะคะมันก็จะไหลมา หาเราตรงที่เพราะเราเป็น คนคิดเนาะ พวกนี้มันจะเป็นคลื่นนะคะที่ดิฉันเคยเล่าไปแล้วนะมันเป็นคลื่นพลังงานอยู่ที่ว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่ดีหรือไม่ดีแค่นั้นเอง ถ้าเราอยากได้สิ่งดีๆคลื่นพลังงานที่ดีก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิหรือว่าอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นบุญนะคะนั่นก็คือพลังงาน เป็นคลื่นพลังงานบุญก็จะวิ่งมาที่เราในเมื่อเราคิดแบบนั้น แล้วก็ดิฉันได้ฟังอีก ข้อความหนึ่งคือท่านจะบอกว่า พยายามทำตัวให้ง่ายๆในการปฏิบัตินะคะก็คือ อย่าต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่า ต้องอยู่ตรงนี้ถึงปฏิบัติได้ต้องแต่งตัวแบบนี้ต้องนั่งท่านี้ต้อง อยู่ใน อารมณ์แบบนี้ถึงปฏิบัติได้ให้เราทำง่ายๆ จนมันกลายเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันเราอะค่ะเราจะได้แบบ ไม่ต้องบอกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเดินทางไกลปกติเราปฏิบัติที่บ้านเนี่ยค่ะนั่งห้องพระอะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันถ้าเราเดินทางไกลเราจะไม่สามารถปฏิบัติได้เพราะเรายึดติดกับ สิ่งที่เราเคยทำอยู่ฉะนั้นท่านก็เลยอยากให้ทำง่ายๆว่ากินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนให้สวดจนติดใจ หรือว่า ให้สวดจนติดใจหรือว่าให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นบุญ นะคะ ก็คือจะสามารถทำได้ตลอดเวลานั่นคือให้ทำแบบในรูปแบบง่ายๆไปไหนมาไหนก็ทำบุญได้ก็ ดึงพลังงานของบุญเข้ามาได้ตลอดเวลา เพราะ ถ้าบางท่านติดอยู่กับสถานที่หรือว่าติดอยู่กับรูปแบบรูปทรงที่เราตั้งขึ้นมาว่าต้องเป็นอย่างนี้นะถึงจะทำได้อย่างเงี้ยเราจะมีข้อจำกัดในการปฏิบัติเยอะแล้วเราก็จะ ดิฉันคิดว่ามันเป็นการที่ทำฝึกมันทำให้จิตเราเกิดความยุ่งยากในการปฏิบัติเราต้องทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆแบบ เพราะว่าการที่เราจะน้อมมาสวดพระคาถาหรือปฏิบัติพิจารณา ทางหูตากายจมูกเนี่ยมันยากฉะนั้น ถ้าเราทำให้มันง่ายๆง่ายๆเป็นสิ่งที่ทำได้ในชีวิตประจำวันเดินทางไปนั่นมานี่หรือว่าทำอะไรก็ตามมันจะเป็นสิ่งง่ายๆที่ทำไปจนเรื่อยๆเราก็จะชินค่ะเราก็จะไม่รู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมมันยุ่งยากเนาะพิจารณา ทางกายหูตาจมูกได้หมดเลย ไม่ต้องนั่งหลับตาทำสมาธิก็ได้ค่ะแล้วแต่ เวลาและโอกาสเนาะที่เราสะดวกค่ะ โอเคดิฉันก็อยากมาเล่าให้ท่านใหม่ๆที่ปฏิบัตินะว่าให้ทำแล้วรู้สึกเบาๆนะคะง่ายๆเบาๆไม่ต้องยุ่งยากมากมายเนาะไม่ต้องมีข้อกำหนดเพราะว่าถ้าเรามีข้อกำหนดเยอะๆเราจะ ไม่ค่อยก้าวหน้านะคะดิฉันคิดว่ามันเป็นแบบนั้น <laughs> เอาของตัวเองมาพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือปฏิบัติให้มันเบาๆง่ายๆได้ทุกสถานที่ทุกเวลาทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ย โอเค ขอย้อนไปถึงเรื่องการมโนเนาะขอ ตอนที่ดิฉันกลับบ้านดิฉันไปเห็นภาวะที่วุ่นวุ่นวุ่นวายแล้วสังคมโลกอะค่ะสังคมในเมืองดิฉันก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะดิฉันเคยได้ยินหลายครั้งและในเรื่องของคนที่บอกว่ามโนมโนเนี่ยเธอมโนไปหรือเปล่าคุณมโนไปหรือเปล่ามึงมโนไปหรือเปล่า จริงๆแล้วเราจะมโนให้มาอยู่ในทางธรรมเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยู่ทางโลกเยอะๆให้เรามาฝันในสิ่งที่ดีๆทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ หรือมโนเห็นรูปหน้าพระอาจารย์อะไรก็ตามได้ขึ้นมาในสมองในจิตเราเห็นหน้าท่านแจ่มชัด โดยที่เราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านลูกศิษย์ลูกหาของท่านดิฉันคิดว่ามันมโนยากเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ถ้ากำหนดได้ถ้ามโนได้แบบนั้นเราคงจะกำหนดในสิ่งที่ดีๆเงินทอง อะไรก็ตามให้มันไหลมาเทมาเนาะ มโนในสิ่งที่มโนแล้วมันได้จริงอ่ะก็คือ มันคงต้องมโนกันทุกคนแล้วมั้ง ดิฉันว่า <laughs> สิ่งที่ถ้าเราอยู่ทางโลกแล้วบางท่านที่ท่านอยู่ทางโลกทำงานทำการด้วยแล้ว ฝันหรือว่า คิดเห็นภาพครูบาอาจารย์ต่างๆคนที่ปฏิบัตินะคะ แล้วเห็นท่านในภาพที่แจ่มใสแล้วดิฉันคิดว่าคงจะไม่ใช่มโนในส่วนตัวคิดนะคะคงจะไม่ใช่การมโนขึ้นมาการคิดขึ้นมา มันเหมือนจะบังเอิญแต่ไม่บังเอิญอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ดิฉันสวดมาสักระยะหนึ่งและก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยค่ะ หลายเดือนอยู่เนาะก่อนที่จะกลับบ้านหลายเดือน ดิฉันจะ ภาพดิฉันน่ะจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเข้ามาใน ให้เราเห็นแบบแจ่มชัดนะคะ ในหัวเราหรือว่าในจิตเราอะค่ะคือเห็นท่านใน ท่านั่งสมาธิของท่านนี่แหละค่ะ แล้วทีเนี้ยก็คิดว่าเอ๊ะ เคยได้ยินนะคะเคยได้ยินหลวงตาพูดด้วยแหละว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเคย ตั้งจิตเป็นพระโพธิสัตว์แต่ว่าท่านละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ท่านไปก็เลยลาจากพระโพธิสัตว์เป็นก็เลยกลายเป็นพระอรหันต์เนาะถ้าดิฉันพูดผิดขออภัยนะคะ ฟังมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ หลังจากที่เห็นรูปพระอาจารย์มั่นก็เลยคิดว่าสงสัยท่านน่ะให้กำลังใจในการปฏิบัติของเราเนาะก็เลยคิดเห็นหน้าท่านเพราะว่าแต่โดยปกติแล้วการที่จะเห็นภาพท่านมาติดอยู่ในจิตเราน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเราไม่ได้ เป็นศิษย์ท่านแล้วก็แบบเดินตามท่านแบบเคร่งครัดหรือว่า น้อมกราบท่านทุกวันทุกวันโดยฐานะศิษย์คนหนึ่งแล้วภาพท่านจะติดอยู่ในจิตน่ะนั่นคือถ้าเราเป็นศิษย์ท่านโดยแบบอย่างเคร่งครัดนะดิฉันเชื่อว่าอาจจะมีภาพท่านติดในจิตหรือว่ามาในความคิดในสมองเราแต่ว่าดิฉันไม่เคย เคารพท่านนะคะเคารพท่านเหมือนพระอาจารย์ทั่วไปแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นศิษย์ที่แบบ สนิทหรือว่าศิษย์จะบอกว่าอะไรดีเนี่ยเป็นศิษย์ ที่เราจะเห็นภาพท่านในมโนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในจิตในความคิดได้ ก็เลยคิดว่านั่นแหละ ท่านคงมา